แกนที่ยันเราไว้แล้ว แต่ถ้าเราไม่มีแกนยันปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมแขนซ้ายมันงอมันจะยุบเข้าอย่างนี้ แนวนี้ แล้วส่งนี้ แขนเราก็จะ อยู่ในมุมที่สามารถเหยียดได้ นะครับเพราะตรงนี้เป็นแกนอย่างนี้ พอเราทำอย่างนี้ได้ปุ๊บเราก็เอา feeling เมื่อกี้ครับมาเหมือนเราจับไม้อยู่อย่างนี้ ก็จะเป็นมุมนี้ นะครับมุมนี้แทน ทำให้เราสามารถเหยียดและส่งออกได้ อย่างนี้ ทีนี้เราก็นำลูกมาครับ เอาไม้วางที่ลูกครับตั้งอย่างนี้ก่อน เหยียด แล้วก็เหยียดคราวนี้เราก็มาจับไม้ ขึ้นแล้วก็เหยียดแบบเมื่อกี้ครับ เราก็จะเหยียดได้และอยู่ในมุมที่ดี นะครับ บล็อกไว้อย่างนี้ นะครับเพื่อนๆก็ตีอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับซ้ำๆก่อนเริ่มจากเบาๆให้ร่างกายเราเข้าใจก่อน ครับเพราะฉะนั้นอาการที่ลำตัวเปิดไหล่เปิด ตีค่อมแขนขวางอแขนซ้ายงอก็จะลดลงแล้วก็ค่อยๆหายไปนะครับ สำคัญคือ เริ่มตีจากเบาๆก่อนเพื่อให้กล้ามเนื้อจำเพื่อนๆก็ลองฝึกนี้ก่อนนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับถ้าเดี๋ยวนี้เป็นประโยชน์นะครับก็พิมพ์1นะครับในช่องคอมเมนต์ให้ผมทีครับหรือว่าท่านใดมีปัญหา ติดตรงไหนครับก็สอบถามลงในช่องคอมเมนต์ได้ครับ